ครบรอบสี่สิบหก
ครับผม
ปีแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็สนุกมากๆครับ แล้วก็ดีใจทุกครั้งเลยที่ได้มาร่วมงานกับแพรวครับผมก็มีโอกาสแวะเวียนกันมาขึ้นปก แล้วก็มางาน charity หลายปีแล้วเหมือนกันครับผมก็ต้องขอบคุณแพรวมากๆเลยที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ปีนี้มันมีอะไรพิเศษเพราะว่าปีผ่านมาแล้วก็จะมีพิเศษทุกปีไงสำหรับงาน
ใช่สำหรับคอนเซปต์ปีนี้นะเรื่อง Growing Together ครับผมก็จะเป็นเรื่องการเติบโตไปด้วยกันในในสังคมปีนี้เนี่ยก็จะมีเอาวาดรูปครับผมแล้วก็มาประมูลด้วย ความพิเศษก็คือเดี๋ยวผมจะปล่อยซิงเกิลใหม่ประมาณช่วงปลายเดือนนี้ครับ ก็แอบเขียนแอบเขียน spoil ชื่อเพลงซิงเกิลใหม่ไว้ในตัวกระเป๋าที่ประมูลด้วย
อ๋อ
ก็สำหรับคนที่ได้ไปก็เปิดดูคนเดียวนะครับ ยังไม่ต้องไม่ต้องถ่ายมาลงนะครับ <laughs>
<laughs> ก็คือแบบคุณจะรู้แค่
รู้แค่คนเดียวเลยใช่ครับ
คนแรกเลยคนเดียวด้วย
ก็รู้ก่อนคนอื่นเลยครับผม
และเห็นว่า
ก็เก็บไว้คนเดียวนะครับ
เห็นว่างานนี้มันมีเกี่ยวกับการกุศลด้วย
<laughs> ครับผม
ส่วนหนึ่งเราก็ชอบทำบุญเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ก็รู้สึกว่าการทำบุญเนี่ยมันสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบมากๆก็แล้วแต่วิจารณญาณเลยของแต่ละบุคคลว่าเรารู้สึกว่าสบายใจกับการทำบุญแบบไหนก็แล้วแต่เลยครับ
สุดท้ายอยากให้เชิญชวนนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อ๋อสุดท้ายเรื่องอะไรครับ
สุดท้ายแล้วของงานแพร
อ๋อ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับผม ก็หลังจากนี้ก็จะมีมีงานประมูลตัวกระเป๋า
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงปลายเดือนเลย ก็สามารถเข้าไปในทางเว็บของแพรวได้ครับผม
โอเคอ่ะขออัปเดตหน่อย
ได้เลย
เป็นไงบ้างตอนนี้งาน
ก็สำหรับงานหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องเนี่ยครับ เรื่องซิงเกิลใหม่ ช่วงนี้ก็กลับมาลุยงานเพลงสากลครับผม ก็อัลบั้มเป็นอัลบั้มที่สองแล้ว อัลบั้มแรกก็ประมาณน่าจะ สี่ห้า ปีที่แล้วครับ ก็กลับมาเริ่ม run อัลบั้มที่สอง ก็มีหลากหลายเรื่องราวเลยที่อยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันครับผม ก็เป็นซิงเกิลที่สองที่กำลังจะปล่อยมาเร็วๆนี้ครับ
เราต้องแบบเตรียมความฟิตเตรียมอะไรบ้างแบบสำหรับซิงเกิลที่สองเราเตรียมอะไรบ้าง
ถ้าถ้าเรื่องความฟิตเนี่ยหลักๆน่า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 จะเป็น part fashion week มากกว่า ที่เราก็ต้องแวะเวียนไปเรื่อยๆครับผมก็อาจจะต้องแบบเหมือนหุ่นฟิตตลอดเผื่อไปทำคอนเทนต์อะไรที่นู่นครับ
อ่า fashion week นี่คือเราจะไปรอโชว์ด้วย
ก็เนี่ยก็เดือนกันยาก็เป็นเดือน fashion week อยู่แล้ว ก็รอติดตามครับผม <laughs> พูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้หรือยัง
นั่นเนี่ยพูดได้ไหมเนี่ย <laughs> พูดไปแล้ว
โอเคแล้วนอกจากนี้แบบผลงานอย่างด้านอื่นๆล่ะเกี่ยวกับละครซีรีส์อะไรเงี้ยแฟนๆจะมี
ครับผมก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยก็เรื่องถึงคุณภรรยาจากสามีสุดที่รัก อันนี้ก็จะเป็น rom-com เลยเล่นกับพี่ฮอปสุชาครับผมก็รอติดตามกันได้ น่าจะเร็วๆนี้ครับ แล้วก็มีหนังเป็นหนังผีเรื่องแรก ชื่อ Replace Me ครับ อันนี้เล่นกับพี่อนันดาเอเวอริงแฮมก็มันแน่นอน ก็มีได้พี่โขมมากำกับด้วยครับผมก็เป็นเป็นงาน masterpiece แน่นอนรอติดตามกันได้เลยครับ
แล้วในความที่มันเป็นหนังผีเรื่องแรกอะเราเป็นยังไงบ้าง
โหยากมาก เพราะว่าปกติที่ผม ที่ค่อนข้างถนัดจะเป็น part ดราม่าครับดราม่าแล้วก็ comedy แต่พอมันเป็น part ผีเนี่ยมันมีมันมีศาสตร์ใหม่ๆหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบฝึกฝนเพิ่มก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ได้เล่นกับพี่อนันดาแล้วก็ต้องขอบคุณพี่โขมมากๆที่ช่วยหลายๆอย่างเลยครับก็เป็นการฝึกฝนและการทำงานไปด้วยที่สนุกมากๆครับ
ปกติมิวเป็นคนกลัวผีไหม
กลัวตอนเด็กกลัวมากก็ก็อยู่ในอยู่ในสมัยที่พ่อแม่ชอบนี่ไงพ่อแม่พ่อแม่จะชอบบอกว่าเนี่ยถ้าทำอะไรไม่ดีนะผีหลอกแน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยจะกลายเป็นว่าเหมือนเราจะติดกลัวผีมากๆครับกลัวความมืดกลัวผีอะไรเงี้ยครับ
โอเคแต่คือแบบว่าพอเรามาแสดงเราก็ต้องแบบต้องใจแข็งเนาะ
ต้องต้องใจแข็งไหมคือคือพอมันเป็นหนังผีพอเรากลัวผีก็ง่ายก็ง่ายต่อการกลัวไง เวลาเวลาซีนกลัวง่ายเชียเราด้วยบรรยากาศในการถ่ายทำหนังผีอะครับผม
อ่า
บรรยากาศมันจะชอบน่ากลัวอยู่แล้ว <laughs> แบบไปถ่ายบ้านร้างบ้างถ่ายในป่าในเขาบ้างอะไร
แสดงว่าที่เห็นนี่ก็คือธรรมชาติเลยเรียวเลยถ้ากลัว
โอ้ยไม่ก็ไม่ไม่เราก็ไม่คิดอย่างนั้นแล้วกัน <laughs> ก็รอติดตามก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพอดูจริงๆแล้วจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าแบบที่ไม่อยู่ในอยู่ในกองอ่ะ
แต่เราก็ยังไม่เคยเจอเรื่องอาถงอาถรรพ์
ไม่นะไม่นะก็หวังว่าไม่แล้วกันครับ หวังว่าไม่แล้วกันไม่แน่ใจ
อ่าโอเคเดี๋ยวให้ฝากผลงานเรา
ได้ก็ขอฝากนะครับผม เอ็ม วี ตัวใหม่ที่จะปล่อยช่วงปลายเดือนนี้ครับซิงเกิลใหม่ด้วยก็รอติดตามกันได้เลยแล้วตอนนี้ก็มีธุรกิจใหม่ชื่อเป็นร้านชาเขียวชื่อ I Love You So Much ครับผมก็จะเปิด ที่ใต้ตึกแกรมมี่ก่อนแล้วก็จะไปเปิดที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าก็สามารถแวะเวียนกันไปได้เลยครับผมแล้วก็มีคลินิกชื่อ One Surgery and Aesthetic Clinic ด้วยครับเป็นคลินิกศัลยกรรมแล้วก็ความงามด้วยสามารถแวะไปได้ครับอยู่โซนพระรามสี่ครับผมแล้วก็มี We Are Young Cafe ก็เป็นคาเฟ่สาย art อยู่ที่โครงการ The Glass บางนาครับ แล้วก็มีร้านนวดครับผม The Sand Thai Massage เป็นการ mix ระหว่างไทยจีน ก็ฝากไว้เบ่งไปด้วยนะครับ ผมอยู่แถวเยาวราชครับผม
โอเค โอเค
ขอบคุณครับ